อ่ะ ข้อที่สิบห้า จากโครงสร้างสมองของมนุษย์เนาะเป็นดังนี้เลย เขาก็ชี้ตำแหน่งนี้ เขาถามว่าหากหากเกิดความผิดปกติที่บริเวณนี้ โดยเกิดการเสื่อมสภาพแล้วก็ฝ่อลีบลงนะ จะมีผลกระทบต่อเรื่องใดมากที่สุด บริเวณนี้เนี่ยคือสมองส่วนไหนเอ่ย คำตอบก็คือ cerebellum นั่นเอง โอเค คำถามคือ แล้วถ้าน้อง bellum เนี่ยมันเกิดการเสื่อมสภาพเนี่ยมันจะเกิดโรคอะไร อันนี้ง่ายมากๆเลยเนาะ โจทย์ข้อนี้น่าจะความรู้แบบมอต้นเองเนาะ ถ้าน้อง bellum เสื่อมสลายนะ เราก็จะมีผลต่อการ balance ของร่างกายนั่นเองเนาะ ส่วนอันอื่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับสมองส่วนไหนบ้าง ถ้าเป็นการเต้นของหัวใจ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของ medulla นั่นเอง medulla ก็จะอยู่แถวๆนี้เนาะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยให้พวกหนูรู้ไว้ก่อนเลยว่า การที่หัวใจเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวกหนูต้องรู้ไว้นะว่าหัวใจของเราเนี่ยสามารถเต้นได้ด้วยตัวเอง เพราะว่ามันมีพวก pacemaker หรือว่าตัวกำเนิดไฟฟ้านะ มันสามารถเต้นตุ๊บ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 ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าสัญญาณจากเจ้า medulla เนี่ยมันจะส่งสัญญาณมาเนาะเพื่อว่าสั่งการให้หัวใจเนี่ยเต้นช้าหรือว่าเต้นเร็วนั่นเองเนาะเอาไว้ก็คือสัญญาณจาก medulla เนี่ยช่วยในการปรับจังหวะนะ ส่วนข้อที่สามกับข้อที่สี่ก็คือ การเคลื่อนไหวของลูกตากับการเคลื่อนไหวของแขนขา อันนี้เนี่ยเป็นการสั่งการของกล้ามเนื้อเนาะ ซึ่งการสั่งการของกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับสมองส่วน cerebrum นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมาจากคนละบริเวณกันเนาะ ส่วนข้อที่ห้าอันนี้การควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย อันนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกไฮโปทาลามัสนะ พวก homeostasis ทั้งหลายอ่ะมันมักจะเกี่ยวข้องกับไฮโปทาลามัสทั้งหมดเลยเนาะ